มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เกดอยู่หมู่บ้านพฤกษา 12 คลองหลวงคลอง 3 นะคะ มาดูบ้านหลังนี้นะคะ renovate ให้ใหม่นะคะ เป็นสีเขียวพาสเทลสวยๆนะคะ หลังนี้นะคะมี terrace ด้านหลังด้วยเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในตัวบ้านนี้นะคะ จอดรถได้ 1 คันแล้วก็ด้านข้างค่ะ มีพื้นที่นั่งเล่นให้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เข้าได้ 2 ทางค่ะ ฝั่งโน้นด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อีก 1 ทางนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมฝั่งนี้กันนะคะ เข้ามาด้านในนะคะมาค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมาดูโซนของห้องน้ำก่อนเลยนะคะ เข้ามาค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ไปดูโซนตรงกลางค่ะ ก็เป็นห้องโถงแบบนี้นะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ คือพื้นที่ใช้สอยคือเต็มมาก มาดูโซนของข้างหลังค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เคาน์เตอร์ทรงไอให้นะคะ ถัดมาข้างในค่ะ ก็จะมีโซนห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของเขากว้างมากๆเลยนะคะ พื้นที่เก็บของชั้นล่าง ชั้นห้องใต้บันไดนะคะ มาดูค่ะ นี่ค่ะ โอเค ไปค่ะ ไปดูชั้น 2 กันค่ะ ชั้น 2 ก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะคะ มีด้วยกันอยู่ 3 ห้องนอนค่ะ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ เงินเดือนตั้งแต่ 17,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะคะ หลังนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะที่ประมาณ 7,000 กว่าๆนะคะ ใครที่มีสลิปเงินเดือน มีการส่งประกันสังคมม.33 อยากได้บ้านที่ไม่ต้องเช่า บ้านที่เป็นของเรานะคะ เตรียมสลิปเงินเดือน แล้วก็ผลตรวจบูโรทักมาที่เพจคลังบ้านมือสอง แล้วเกดจะช่วยวิเคราะห์ช่วยดูให้ช่วยกันแก้ไข ใครที่ติดบูโรก็มีบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกค่ะ ด้านหลังนะคะของห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็จะมี terrace ค่ะ มาดู terrace ด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ ไว้สำหรับตากเสื้อผ้าแดดส่องได้ดี เสื้อผ้าแห้งนะคะ ได้ง่ายๆเลยนะคะนะใส่เหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก๊อกวางเครื่องซักผ้าแบบสบายๆได้นะคะ มาดูโซนของห้องนอนถัดไปค่ะ ห้องนอนห้องถัดไปนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เป็นห้องนอนห้องที่ 2 ห้องนอนห้องที่ 2 ยังมีระเบียงหน้าบ้านมี terrace หน้าบ้านอีกนะคะ มาดูค่ะ อันนี้ห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ เหล็กดัดเรียบร้อย ประตูอันนี้เปิดได้นะคะ ออกไประเบียงหน้าบ้านไป terrace หน้าบ้าน เปิดรับลมเย็นเย็นได้นะคะ หมู่บ้านนี้นะคะมีตลาดนะคะ มีตลาดนะคะ ใกล้หมู่บ้านด้วยหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ถัดมาค่ะ มาดูโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่หมด ใครที่สนใจบ้านหลังนี้สลิปเงินเดือน ผลตรวจบูโรทักมาที่เพจคลังบ้านมือสองนะคะ แล้วพบกันใหม่หลังต่อไปค่ะ